ตำรวจขอนแก่นระดมกวาดล้างรถแต่งซิ่งนะคะ ยึดรถได้หลายกว่า 225 คัน แล้วก็ท่อไอเสีย 215 ชิ้น เท่านั้นยังบ่พอนะคะ ยังไปบุกทลายแก๊งลักรถจักรยานยนต์ขายออนไลน์ เพื่อซื้อยาบ้ามาเสพค่ะ ที่ สภ.เมืองขอนแก่น พลตำรวจตรีฉัตรชัย สุรเชษฐ์พงษ์ รักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 แถลงข่าวการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ดัดแปลงแต่งสภาพซิ่งจำนวน 225 คัน และตรวจยึดท่อไอเสียที่บ่ได้มาตรฐานจำนวน 215 ท่อ หลังจากที่ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ได้ระดมกวาดล้างรถจักรยานยนต์ที่ดัดแปลงสภาพท่อเสียงดัง สร้างความเดือดร้อนรำคาญในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น พลตำรวจตรีฉัตรชัย สุรเชษฐ์พงษ์ รักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดทำประวัติผู้กระทำผิด และพฤติกรรมเสี่ยงจำนวน 138 ราย เป็นการตรวจยึดหลังจากที่มีการออกทริปของแก๊งน้ำบ่อาบ กระทั่งตรวจยึดได้จำนวนดังกล่าวนี้นะคะ โดยสิดำเนินการปราบปรามบ่ให้เกิดการมั่วสุมในการขับรถเสียงดัง ต้องดำเนินการว่าแหล่งที่มามาจากไส ถ้าสามารถทำลายต้นตอได้นะคะ ก็สิเฮ็ดให้การซื้อขายเฮ็ดได้บ่ยาก ท่ออาจสิเฮ็ดขึ้นเองบ่ได้นะคะ อาจจะมาจากโรงงาน อันนี้เพิ่นก็สิไปสืบสวนหาแหล่งที่มา ถ้าทำลายได้ก็สิบ่เกิดการมั่วสุม และเกิดการแข่งรถ ซึ่งสิเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
นอกจากนี้ตำรวจสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นค่ะ ก็ยังสามารถจับกุมแก๊งลักรถจักรยานยนต์ได้จำนวน 4 ราย อายุระหว่าง 15 ถึง 27 ปีค่ะ โดยได้ออกตระเวนก่อเหตุตามหอพักในเขตอำเภอเมืองขอนแก่น และก็ริมถนนสาธารณะในอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม รวมจำนวน 8 เทื่อนำกันค่ะ โดยรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมาได้สิติดต่อคนรับซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เฟซบุ๊ก สิขายในราคาคันละ 10,000 ถึง 20,000 บาทค่ะ โดยสิมีรถตู้ทึบนะคะ มารับรถจักรยานยนต์ไป เมื่อขายได้เงินทั้งสี่รายเนี่ย ก็สินำเงินมาเสพยาบ้าค่ะ ซึ่งหลังจากการจับกุมและขยายผลพบยาบ้ารวม 100 เม็ด จึงจับกุมผู้ต้องหาและก็ของกลางทั้งหมดนะคะ นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ไปฟังเสียงของพลตำรวจตรีฉัตรชัย สุรเชษฐ์พงษ์กันค่ะ
ก็ในเรื่องของที่เราจะกำจัด ดำเนินการปราบปรามไม่ให้เกิดการมั่วสุมแล้วมีการขี่รถเสียงดังเนี่ย เราก็ต้องดำเนินการสืบหาถึงแหล่งที่มานะครับ ว่ามาจากที่ใด ถ้าเราทำลายต้นตอที่มาได้ก็จะทำให้การซื้อขายและการมาแต่งเนี่ยยากขึ้นนะครับ เช่นท่อเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประดิษฐ์เองขึ้นมาเองนะครับ ไม่ใช่มาจากโรงงาน อาจจะเป็นที่มาทำขึ้นกันเอง เราก็ต้องสืบสวนหาแหล่งที่มาตรงนั้น ถ้าเราทำลายตรงนี้ได้ก็จะทำให้ไม่มีการ มั่วสุมแล้วก็แข่งรถกันในทาง ซึ่งก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนนะครับ ส่วนพ่อแม่เนี่ยก็ในครั้งแรกเราก็เรียกมาทำสัญญานะครับทัณฑ์บนกันก่อนนะครับ คือการผลิตท่อพวกนี้มันแต่งไปในลักษณะที่มันผิดอยู่แล้ว ก็ไม่ถือว่าสุจริตแล้ว นะครับ เพราะว่าถ้าเราตรวจพบได้ว่าเป็นการแต่งท่อที่ทำให้เกิดเสียงดังนี่ก็ถือว่าเจตนา ที่ไม่ได้อาชีพที่สุจริตแล้ว